มานำเสนอค่ะ ผ้าไหมเนี่ยนะคะต้องบอกว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่สิบปีความสวย ด้วยตัวของเขาเนี่ยความสวยในผ้าไหมเนี่ยไม่มีคำว่าล้าค่ะมีแต่อยู่ในกระแสตลอดสวยตลอดกาลเลยนะคะผ่านไปกี่ปีก็ตามนะคะแต่ว่าวันนี้เอากระโปรงไหมโบราณมานำเสนอเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากระโปรงไหมโบราณที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นไหมเก่าแล้วเก่าเก็บอะค่ะเวลาที่เราเก็บผ้าไหมนานๆเนี่ย โอเคว่าลวดลายสวยแต่ด้วยความที่อาจจะพับไว้ไม่รู้วิธีการเก็บรักษาดีๆหรือว่า ทอมาแล้วชาวบ้านใช่ไหมคะเขาทอมาแล้วเขาก็เก็บไว้เป็นสมบัติด้วยความที่มันเป็นของของดีมีคุณค่าเก็บรักษาจนแบบไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาใส่ไม่ได้เอาออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะมันก็มีริ้วมีรอยมีรูบ้างเพราะว่าเขาเรียกว่าไหมกินกันนะคะเออมีมีแบบนั้นแหละเรานะคะเพราะคนที่เขาดีไซน์กระโปรงมาเนี่ยเขาก็ไปเลือกคัดเลือกที่มันสวยๆบริเวณที่มันสวยๆมาตัดมาต่อมาแต่งให้เกิดเป็นกระโปรงสวยๆแบบที่คุณเห็นนะคะเห็นไหมคะเขาก็จะเอาแต่ละส่วนมาต่อกันเนี่ยอย่างกระโปรงผืนนี้นะคะก็จะมีลักษณะการตัดเย็บเนี่ยเราจะตัดเย็บแบบเป็นเอวยืดใช่ไหมคะหลายคนคงจะรู้แล้ว เอวยืดแล้วก็เอาผ้าไหมเนี่ยมาต่อมาแต่งเติมเป็นช่องๆเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะก็ไม่ได้ต่อเละให้ลายมันเละเทะไปหมดนะคะก็ก็จะเป็นช่องเป็นชั้นแบบที่คุณเห็นเนี่ยค่ะแล้วก็พอมันมาเป็นกระโปรงมันก็ดูทันสมัยดูเก๋ไก๋เข้าไปอีกนะคะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของกระโปรงไหมกันดีกว่านะคะคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ กระโปรงไหมเนี่ยหนึ่งคือผ้าไหมมีความเล่นไฟอย่างผืนนี้นะคะเวลาถ่ายภาพนิ่งอาจจะเห็นเป็นสีหนึ่งแต่เวลาที่คุณดูภาพเคลื่อนไหวก็อาจจะเป็นสีหนึ่งนะคะถ้าคุณไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคุณมันเป็นสีอย่างที่ตาฉันเห็นหรือเปล่าก็ทักมาถามแม่ค้าก็ได้นะคะจะได้ไม่เกิดการเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเอาไปแล้วทำไมสีไม่ตรงกับภาพอะไรเงี้ยเพราะผ้าไหมเนี่ยมันเล่นไฟมันสะท้อนไฟอะค่ะคุณสีมันออกมาแบบ มุมหนึ่งเป็นสีหนึ่งมุมหนึ่งเป็นอีกสีหนึ่งนะคะอ่ะพูดมากไปละทีนี้เรามาดูความ คุณสมบัติของเขานะคะก็คือมันเป็นเอวยืดเนาะคือมันยืดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ นิ้วไปจนจนถึง สี่สิบสอง นิ้วนะคะดังนั้นคนตัวเล็กๆคุณก็ใส่ได้คุณเอวใหญ่ๆคุณก็ใส่ได้นะคะถ้าคุณเอวไม่เกินยี่สิบ สี่สิบสอง นิ้วเนาะทีนี้ความยาวของเขาก็จะยาวอยู่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ถ้าใครคิดว่าเอ้ยฉันมันยาวไปคุณก็สามารถเอาเอาตัวข้างบนขึ้นมาได้หรืออาจจะเลาะข้างล่างออกไปหรือว่าตัดข้างบนออกไปก็ได้เนาะ อ่าทีนี้ถามว่าผ้านี้ซับผ้ากาวไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้ซับผ้ากาวเนื่องจากว่าจะได้เกิดความพริ้วทิ้งตัวค่ะเห็นไหมคะผ้าไหมเนี่ยมันมีความเบามากถ้าเป็นไหมแท้ๆเนี่ย จะเบามากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะพริ้วทิ้งตัวแล้วสีสันจะสวยสวยงามมากๆนะคะคุณสมบัติก็จะมีประมาณนี้ค่ะแต่แม่ค้าอยากให้เห็นถึงสีสันนะคะเพราะว่าสีสันมันสะท้อนไฟอะแต่ละสีสวยงามมากเลยอย่างผืนนี้ก็เหมือนกันตัดกับอ่า เขาเรียกว่าผ้าสลงเนาะสวยอะผืนนี้ก็สวยผืนในหุ่นก็สวยหรืออย่างเงี้ยเวลาถ่ายรูปออกมากับอ่าผืนจริงอาจจะสีไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะคะแต่ สวยอะลายขิดลายหมี่เขาสวยมากนะคะลายหมี่สวยเนี่ยแม่ค้าจะเอาตัวอย่างให้คุณดูเลยสีเขียวนี่ก็เหมือนกันสีที่เอามาเนี่ยพวกไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีฟ้าเนี่ย สีที่ออกมาอาจจะไม่ไม่เหมือนจริงสักเท่าไหร่นะคะต้องบอกแบบนี้นะคะหรือนี่สีเม็ดมะขาม นะคะ หรือผืนนี้สีเขียวนะคะเขียวหัวเป็ดแล้วก็ไล่ด้วยลายหมี่นะคะสวยทุกผืนเลยนะคะบอกวันนี้เราเอามาทั้งหมดสาม สามสิบหกลายแล้วไม่ซ้ำกันเลยสักลายเดียวไม่ซ้ำเลยนะคะถ้าคุณชอบลายไหนคุณต้องรีบทักไม่งั้นไม่งั้นไม่ทันไม่มันจะไม่มีสองตัวสามตัวนะคะเพราะว่ามันเป็นงานที่เขาเอามา เอามาตัดต่อตัดแต่งแบบนี้ค่ะมันจึงจะไม่ซ้ำกันนะคะแล้วก็ลายไหมมันก็จะไม่ซ้ำกัน นะคะโอเคแม่ค้าแนะนำเพียงเท่านี้อยากจะบอกจริงๆว่ามันสวยทุกผืนเลยนะคะถ้าคุณรีบเอ้ยถ้าคุณชอบคุณรีบนะคะรีบๆเลยดูภาพสไลด์ถ้าดูไม่ชัดดูไม่ทันนะคะทักมาที่ช่องทางไลน์ได้เลยนะคะที่แม่ค้าเขียนรายละเอียดไว้ให้ หรือทาง Facebook ก็ได้นะคะแต่ไลน์จะดีที่สุดหรือถ้าใครบอกว่าโอ้ฉันไม่ถนัดทุกช่องทางคุณก็โทรมาค่ะโทรมาคุยกับแม่ค้าก่อนก็ได้นะคะอุยตายลืมบอกราคาไปนะคะราคานี่แสนจะคุ้ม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 มากนะคะราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะถ้าใครต้องการเก็บเงินปลายทางก็มีค่าบริการนะคะอ่าสี่สิบบาทนะคะเป็น แปดร้อยสามสิบบาทนะคะส่งให้ฟรีถึงบ้านด่วนๆนะคะถ้าชอบรีบทักเลยนะคะมีไม่เยอะมีแล้วก็หมดต้องรออีกรอบนานเท่าไหร่ไม่รู้โอเควันนี้ลาไปแล้วนะคะขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขเหมือนเดิมนะคะบ๊ายบาย